สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่มีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ ไปติดตามกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับ เหรียญหลวงปู่ทิมวัดมหาไร่ออกวัดยายล้านะครับ ปี 2516 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดคลองขอมนะครับ พิมพ์หนุมานแบกแท่น มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับ พระพิฆเนศเจ้าคุณศรีสนนะครับ วัดสุทัศน์ก่อนปี 2500 เนื้อสำริด มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญน้ำเต้าหน้าหนุ่มนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี 2505 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ รูปข้าวหลามตัดนะครับ หลวงปู่หว่างวัดเทียนถวายปี 2476 มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับ พระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ทองคำครบรอบ 50 ปี ปี 2539 เนื้อทองคำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ รูปถ่ายหลวงพ่อคืนวัดสังโฆนะครับ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญแม่ทัพกรมหลวงชุมพรนะครับ หลวงพ่อสาครปี 2555 เนื้อเงินลงยาฟ้า มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เตารีดใหญ่เอหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ บล็อกทองคำรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับ พระปิดตาพระอัฐโมลีรุ่นหนึ่งเนื้อนวะ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันกลางครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับ ที่ทางทีมงานพระเครื่อง3มิติของเรานะครับทำการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ออกมารีเสิร์ชนะครับนะไม่รู้ว่าจะตรงใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับ เหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆอยากรู้พระอะไรหลวงพ่ออะไร มีการเช่าหาในปัจจุบันราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจและ YouTube นะครับพระเครื่อง3มิติของเราด้วย อยากให้ถึง 200,000 ซับไวๆนะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ